โอเค สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการ ทบทวนเนื้อหาเรื่องเลขควอนตัมนะคะ เลขควอนตัมเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 เลขนะคะ เลขควอนตัมเนาะ ตัวแรกนะคะเราเรียกว่าเลขควอนตัมหลัก ตัวแรกนะคะ เลขควอนตัมหลัก ซึ่งเลขควอนตัมหลักเนี่ยตัวย่อที่เราใช้แทนจะเป็นตัว n เล็กนะคะ ซึ่งค่าของเลขควอนตัมหลักก็จะเป็นค่าเลข 1 เลข 2 เลข 3 แบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะคะจะใช้บอกระยะห่างของอิเล็กตรอน กับ นิวเคลียสนะคะ ถ้าเกิดควอนตัมหลักมากก็แสดงว่าระยะห่างของอิเล็กตรอนของเรากับนิวเคลียสก็คือกว้างออกไป ถัดมานะคะ ตัวที่ 2 คือควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุม ควอนตัม โมเมนตัม เชิงมุม ซึ่งตัวแปรนะคะที่ใช้ย่อก็จะเป็นตัว L นะคะ วิธีการหาเจ้าควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุมเนี่ย เราจะสามารถหาค่าได้ตั้งแต่ 0 ถึง n ลบ 1 0 ถึง n ลบ 1 นะคะ ซึ่งตัวนี้บอกอะไร ตัวนี้จะใช้บอกรูปร่างของออร์บิทัลนะคะ รูปร่างของออร์บิทัล การแปลความหมายเราจะแปลยังไงนะคะ ถ้าเกิดเราหา L ได้เท่ากับ 0 นั่นหมายความว่าออร์บิทัลของเราเป็น s ออร์บิทัล ถ้า L เท่ากับ 1 ออร์บิทัลของเราจะเป็นชนิด p ออร์บิทัล L เท่ากับ 2 ออร์บิทัลของเราจะเป็น d ออร์บิทัล และ L เท่ากับ 3 ออร์บิทัลของเราจะเป็น f ออร์บิทัล ฉะนั้นอันนี้คือค่าที่แปลความหมาย ถ้าเกิดว่าเรากำลังดูเจ้า n เท่ากับ 1 หรือว่าชั้นควอนตัมหลัก n เท่ากับ 1 ตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า L มีค่าเท่าไหร่นะคะ เราจะสามารถหาได้ยังไง ถ้าควอนตัมหลักเป็น 1 L เราจะสามารถหาได้ตั้งแต่ 0 ถึง n ลบ 1 ฉะนั้น L ของเราก็คือ 0 1 ค่า ถูกไหมคะ ฉะนั้น 0 1 ค่า ต่อไปถ้าเป็นชั้น n เท่ากับ 2 L ของเราหาได้จาก 0 ถึง n ลบ 1 ก็คือ 0 ถึง 2 ลบ 1 นั่นก็คือ 0 กับ ถ้าเกิด n เท่ากับ 3 L ของเราก็จะเป็น 0 ถึง 2 ลบ 1 ก็คือ 0 ถึง 2 ถูกไหมคะ ก็จะมีค่า 0 1 แล้วก็ 2 ถ้าเกิด L ของเราเป็นขอโทษ n เป็น 4 L ของเราก็จะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 4 ลบ 1 ก็คือ 0 ถึง 3 0 1 2 และ 3 อ่ะ อันนี้นะคะก็คือการหาค่า L ทีเนี้ยถามว่า L ตรงเนี้ยเราไปใช้อะไรนะคะ ถ้าหนูดูตรงนี้หนูจะเห็นว่าชั้น n เท่ากับ 1 อ่ะ เราไปที่แบบจำลองอะตอมของโบ สมมุติอันนี้คือนิวเคลียส n เท่ากับ 1 คือชั้นที่อยู่ใกล้นิวเคลียสมากที่สุด n เท่ากับ 1 ค่า L เป็น 0 L เป็น 0 เมื่อกี้เราดูแล้วว่าถ้าเกิด L มีค่าเท่ากับ 0 นั่นหมายถึง s orbital แสดงว่าชั้น n เท่ากับ 1 มีออร์บิทัลชนิดเดียวคือ s orbital พอเป็น n เท่ากับ 2 อ่ะ n เท่ากับ 2 n เท่ากับ 2 เนี่ย L จะมีค่าเป็น 0 และ 1 ฉะนั้นถ้าแปลความหมายในชั้น n เท่ากับ 2 ก็จะมี s orbital และ p orbital s orbital และ p orbital ลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือการแปลความหมาย ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดตรงนี้เราแปลความหมายชั้น n เท่ากับ 1 จะมีแค่ s orbital อย่างเดียว ชั้น n เท่ากับ 2 จะมี s orbital และก็ p orbital ชั้น n เท่ากับ 3 จะมี s orbital p orbital และ d orbital และชั้น n เท่ากับ 4 จะมี s orbital p orbital d orbital และ f orbital นั่นเอง อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นควอนตัมตัวที่ 3 เลขควอนตัมตัวที่ 3 ก็คือควอนตัมแม่เหล็ก อ่ะ ตัวควอนตัมแม่เหล็กนะคะ ตัวนี้ตัวแปรที่ใช้ย่อจะเป็นตัว ML วิธีการหา ML นะคะ เราหาได้จากลบ L ถึงบวก L ลบ L ถึงบวก L นะคะ วิธีการหา ML ทีนี้ถามว่าการแปลความหมายของควอนตัมแม่เหล็ก ML เนี่ย ตัวนี้จะใช้ในการบอกทิศทางของออร์บิทัลว่าออร์บิทัลของเราเนี่ยจะสามารถหมุนออร์บิทัลได้ทั้งหมดกี่แบบ ฉะนั้นถ้าเกิดเราดูนะคะ ML มันจะหาได้ตั้งแต่ลบ L ถึงบวก L ฉะนั้นถ้า L ของเรา L ของเราเป็น 0 ML ก็จะมีค่าเป็น 0 เหมือนกัน ถูกไหมคะ ลบ L ถึงบวก L นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเป็น ML เป็น 0 เนี่ย เราจะมีออร์บิทัลด้วยกันทั้งหมด 1 แบบ ฉะนั้นครูจะให้ช่องสี่เหลี่ยมตัวเนี้ยแทนออร์บิทัลนะคะ ต่อไปถ้าเกิด L เราเป็น 1 ML ของเราหาได้จากลบ L ถึงบวก L ฉะนั้น ML คือลบ 1 0 และก็ 1 จะเห็นว่า ML มี 3 ค่า พอ ML มี 3 ค่า ออร์บิทัลของเราก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ห้อง ถัดมา L เป็น 2 L เป็น 2 ML จะมีค่าตั้งแต่ลบ 2 ลบ 1 0 1 และก็ 2 จะเห็นว่า ML มีทั้งหมด 5 ตัว มีทั้งหมด 5 ตัว ฉะนั้นเจ้าห้องออร์บิทัลของเราก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ห้อง อันนี้ก็คือออร์บิทัล ถัดมาถ้าเกิด L เป็น 3 ML ก็จะเท่ากับลบ 3 ลบ 2 ลบ 1 0 บวก 1 บวก 2 บวก 3 อันนี้คือ L เป็น 1 นะคะ จริงๆ พอเราเห็นตรงนี้เราจะเห็นว่ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ตัว จริงๆ เครื่องหมายบวกตรงนี้อาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ L มีทั้งหมด 5 เอาขอโทษ 5 ยังไง 7 เนาะ 5 ยังไง 7 7 ฉะนั้นก็จะมีออร์บิทัลอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 ห้อง 1 2 3 4 5 6 ครบหรือยัง 7 ห้องถูกต้อง ทีนี้ถามว่าพอเราแปลความหมายนะคะ ออร์บิทัล L orbital เนี่ย มันก็คือเจ้า S orbital ถูกไหมคะ L เป็น 0 ML มีค่า 0 ก็คือ S orbital ตัวเลขที่ใช้แทนค่าก็จะเป็น 0 ต่อไป L เป็น 1 เนี่ย ก็คือ p orbital ฉะนั้น p orbital จะมีห้องอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ห้อง เวลาเราเอาเลขควอนตัมแม่เหล็กมาแทนค่า ก็จะเป็นลบ 1 0 แล้วก็ 1 นะคะ ต่อไปถ้าเกิดเป็น D orbital D orbital ก็คือ L เป็น 2 ถ้าเกิดเราเอาเลขควอนตัมแม่เหล็กมาแทนค่านะคะ ก็จะได้เป็นลบ2ลบ1 0บวก1แล้วก็บวก2ถัดมา F orbital F orbital ถ้าเราเอาควอนตัมแม่เหล็กมาแทนค่า ก็จะได้ลบ3ลบ2ลบ1 0 1 2 แล้วก็3นะคะ อันนี้คือที่เป็นนิยมกันนะคะ เราก็จะแทนแบบนี้ แต่บางครั้งนะคะ เราอาจจะเห็นว่าเขาใส่แบบสลับกันเป็นบวก3บวก2บวก1 0 1ลบ1ลบ2ลบ3อาจจะเห็นแบบนี้บ้างนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ถัดมานะคะ ควอนตัมตัวสุดท้าย ควอนตัมตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือควอนตัมสปิน ตัวควอนตัมสปินนะคะ จะมีอาจจะใช้ตัวแปรเป็น ms อาจจะใช้ตัวแปรเป็น ms นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ค่า ก็คือสำหรับตัวที่สปินขึ้น ควอน ms จะเป็นบวก1ส่วน2และตัวที่สปินลง ms จะเป็นลบ1ส่วน2คำว่าสปินขึ้นและสปินลงคืออะไร ก็คือเป็นลักษณะการเติมอิเล็กตรอนในออร์บิทัล สมมุติอันนี้เป็นออร์บิทัล1ห้อง ถ้าเกิดเราเติมอิเล็กตรอนแบบหัวชี้ขึ้นแบบเนี้ย ควอนตัมแม่เหล็กจะเป็นบวก1ส่วน2แต่ถ้าสำหรับตัวที่ชี้ลง ควอนตัมแม่เหล็กก็จะเป็นลบ1ส่วน2นะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเลขควอนตัม ทีนี้ถามว่าอ่ะเราจะเอามันไปใช้อะไร จะเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะคะ ถ้าเกิดเราดูตรงนี้นะคะสำหรับลักษณะโจทย์ของเลขควอนตัมพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดครูยกตัวอย่างโซเดียมครูบอกว่าครูมีธาตุมาให้ การนำไปใช้นะคะ การนำไปใช้ลักษณะโจทย์ เช่นบอกว่าจงเขียนเลขควอนตัมของธาตุต่อไปนี้ ให้เขียนเลขควอนตัมของธาตุต่อไปนี้โดยใช้ให้เขียนเลขควอนตัมของโซเดียมที่มีเลขอะตอม 11ให้เขียนเลขควอนตัมของโซเดียมที่มีเลขอะตอม 11 ฉะนั้นเวลาเราจะเขียนเลขควอนตัมนะคะ ให้เขียนเลขควอนตัมของโซเดียมที่มีอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายบรรจุอยู่ หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเกิดเราจัดเรียงอิเล็กตรอนของโซเดียม เราจะได้ 1s2 2s2 2p6 3s1 อ่ะ 3s1 อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเราบรรจุอยู่ในชั้น 3s1 ทีเนี้ยเวลาเราจะเขียนเลขควอนตัมนะคะ เวลาเราจะเขียนเลขควอนตัมให้เราเขียนของ 3s1 ก็คือเป็นตำแหน่งที่อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายบรรจุอยู่ ซึ่ง 3s1 ของเรานะคะ s orbital ถ้าเกิดเราจะเขียนแบบเป็น orbital เนี่ย ถ้าเจอ s orbital แสดงว่ามีห้อง 1 ห้อง ห้อง 1 ห้อง และเติมอิเล็กตรอนลงไป 1 ตัวก็คือจะต้องสปินขึ้นก่อน ลักษณะการเติมอิเล็กตรอนนะคะ เดี๋ยวทบทวนตรงนี้ให้นิดนึง ลักษณะการเติมอิเล็กตรอน เวลาเราจะเติมอิเล็กตรอน สมมุติครูบอกว่าให้เติมอิเล็กตรอนของชั้น 2p3 อ่ะ 2p3 p เห็น p orbital จะต้องมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ห้อง จะต้องมีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้อง อิเล็กตรอน 3 ตัวการเติมเราต้องกระจายก่อนทุกห้อง กระจายก็คือสปินขึ้นก่อนทุกห้อง ห้ามกระจายเข้าคู่แบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปแบบสปินขึ้นแบบนี้ผิดนะคะ ต้องกระจายแบบสปินขึ้นก่อนทั้งหมด หรือว่าถ้าเกิดโจทย์บอกว่าให้เติมอิเล็กตรอนของ 2p5 อ่ะ 2p5 ปุ๊บ เราก็จะเห็นว่า p orbital ก็จะมีห้องอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ห้อง อิเล็กตรอน 5 ตัวก็คือ 1 2 3 อ่ะ ครบ 3 แล้วเหลืออีก 2 ตัวเราค่อยมาเข้าคู่แบบเนี้ย อันนี้คือลักษณะของการเติมอิเล็กตรอนลงในออร์บิทัลนะคะ ก็คือจะต้องกระจายก่อน กระจายก่อนแล้วค่อยเข้าคู่ ทีนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูสำหรับของโซเดียม โซเดียมนะคะ 3s1 อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายบรรจุอยู่ในชั้น 3s ถ้าต้องการเขียนเลขควอนตัมของมัน จะเขียนยังไง อ่ะ ควอนตัมหลัก ก็ดูตัวเลขด้านหน้านะคะ ก็คือควอนตัมหลักจะเป็น 3 ควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุม จะเห็นว่ามันคือ s orbital ซึ่ง s orbital อ่ะ ย้อนเข้ามาดู ถ้าเป็น s orbital ควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุมจะต้องมีค่าเท่ากับ 0 อ่ะ ควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุมจะต้องมีค่าเท่ากับ 0 ฉะนั้น L ของเราก็จะเป็น 0 ส่วน ML ML ควอนตัมแม่เหล็กนะคะ ควอนตัมแม่เหล็กเนื่องจากเป็น s orbital ค่าที่เราแทนก็จะมีค่าแค่ 0 อย่างเดียว ฉะนั้น ML ก็จะมีค่าเป็น 0 เนื่องจากอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเราอยู่ใน s orbital ซึ่งมีค่า ml เป็น 0 ค่าเดียว ถัดมา ms MS ควอนตัมสปิน ควอนตัมสปินตัวนี้จะเห็นว่าเวลาเราบรรจุอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายของเรา เราสปินขึ้น ฉะนั้น MS จะมีค่าบวก1ส่วน2โอเคนะ ทีนี้เวลาเราเขียนนะคะ เวลาเราเขียนเนี่ย เราก็จะใช้วงเล็บแล้วก็ตัว N ตัว L ตัว ML แล้วก็ตามด้วย MS ฉะนั้นเวลาเขียนควอนตัมเลขควอนตัมของโซเดียมเนี่ย เราก็จะเขียนเป็น 3 0 0 แล้วก็บวก1ส่วน2คือถือว่าเป็นอันเข้าใจตรงกันว่า เฮ้ย ไอที่ 3 ตัวแรกคือควอนตัมหลักนะ 3 ตัวที่ 2 คือควอนตัมเชิงมุมนะไม่ใช่ 3 4 0 ควอนตัมเชิงมุม อันนี้ควอนตัมแม่เหล็ก แล้วก็ตัวนี้ควอนตัมสปิน มันก็จะเรียงตามนี้นะคะไหนลองตัวต่อมา ตัวต่อมาถ้าเกิดให้เขียนเลขควอนตัมของโคบอลต์27 ตัวเนี้ยถ้าเกิด อุ๊ย โคบอลต์ O ต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ถ้าเขียนแบบ O พิมพ์ใหญ่ 2 ตัวเหมือนกันเนี่ย มันจะกลายเป็นสารประกอบ อันนี้ถ้าเขียนธาตุ O ตัวหลังต้องเป็นตัวพิมพ์เล็ก เลขอะตอม 27 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 แล้วก็ 3d7 อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเราอยู่ในออร์บิทัล d นะคะ ชั้น 3d แล้วก็มีอิเล็กตรอนทั้งหมด 7 ตัว ทีเนี้ยพอเราจะเขียนเลขควอนตัมของอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายก็คืออิเล็กตรอนตัวที่ 7 n ก็คือ 3 มาจากตรงนี้ L ค่ะ L คือควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุม เนื่องจากเป็น d ออร์บิทัลย้อนมาดูข้างบน d ออร์บิทัลเนี่ย L มันมีค่าเป็น 2 ฉะนั้นข้อนี้ L ก็จะต้องเป็น 2 ส่วนถัดมา ML ของเรานะคะ เนื่องจาก d orbital มีอิเล็กตรอน 7 ตัว เราต้องเขียน orbital ก่อน ถึงจะเขียน ML ถูก มีทั้งหมด 5 ห้อง มีทั้งหมด 5 ห้อง 1 2 3 4 5 อิเล็กตรอน 7 ตัวต้องเติมกระจายก่อน 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 7 ตัวที่ 7 อยู่ในช่องนี้ ทีนี้เติมตัวเลขค่ะ -2 -1 0 1 และก็ 2 จะเห็นว่าอิเล็กตรอนตัวสุดท้าย เราอยู่ตรงนี้ อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเราอยู่ตรงนี้ ฉะนั้น ml เราจะต้องมีค่าเท่ากับ -1 แต่อย่าลืมว่าบางครั้งเนี่ยมันสามารถแบบอาจจะเติม เป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ก็คือจากบวกมาเป็นลบได้นะคะ แต่ส่วนมากก็คือจะเป็นแบบนี้เป็นหลัก ฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็จะตอบว่า ml คือ -1 หรือว่าบางครั้งอาจจะเป็น -1 หรือ 1 นะคะ -1 หรือ 1 ก็เวลาเราทำข้อสอบเราก็ดูว่าในถ้าเกิดเป็นในข้อสอบเนี่ยเขา เขียนมาเป็นตัวเดียวหรือว่าเป็น 2 ตัว ทีนี้ให้รู้ว่าเอ้ยถ้าเป็น 2 ตัวจริงๆมันจะเป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ต่อไปควอนตัมสปิน ควอนตัมสปิน สังเกตอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเราคือตัวนี้ ซึ่งมันสปินลง ฉะนั้น ms ของเราก็จะกลายเป็น -1/2 เนื่องจากมันสปินลง ถ้าเขียนนะคะก็จะเป็น 3 2 -1 ยึด -1 ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ -1/2 ตามนี้ โอเคนะ ทีนี้อันนี้คือลักษณะโจทย์ให้ธาตุมาแล้วก็ให้เราหาเลขควอนตัม หรือว่าอีกแบบหนึ่งนะคะ ลักษณะโจทย์อาจจะให้เป็นเลขควอนตัมมา จากเลขควอนตัม จากเลขควอนตัมให้เราเขียนธาตุ ให้ถูกต้อง จากเลขควอนตัมให้เราเขียนธาตุให้ถูกต้อง ฉะนั้นถ้าเกิดว่า ให้เลขควอนตัมมาว่า 5 1 1 แล้วก็ -1/2 อย่าลืมนะคะ เลขควอนตัมตัวนี้ตัวแรกก็จะเป็น n ควอนตัมหลัก ตัวที่ 2 เป็น l ควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุม ตัวที่ 3 เป็น ml ควอนตัมแม่เหล็ก แล้วก็ตัวที่ 4 เป็น ms ควอนตัมสปิน มันจะเรียงตามนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดให้เราเขียนเลขควอนตัม จากเลขควอนตัมให้หาธาตุนะคะ ให้เขียนธาตุให้ถูกต้อง เราจะเห็นว่าถ้าเลขควอนตัมมาแบบเนี้ย ตัวแรกคือควอนตัมหลัก ฉะนั้นควอนตัมหลักก็คือ 5 ถัดมา L เป็น 1 L เป็น 1 เมื่อกี้ L เป็น 1 คือ p orbital เสร็จทีนี้ ml เป็น 1 เราอย่าลืมว่า p orbital มันจะมี 3 ห้อง p orbital มี 3 ห้อง เวลาเขียนนะคะให้ mark เริ่มจากลบ1 0 แล้วก็ 1 แบบนี้ เขาบอกว่า ml ของเขาอะอยู่ใน 1 แล้วก็อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นลบ1ส่วน2ฉะนั้นคำว่าลบ1ส่วน2ก็คืออิเล็กตรอนสปินลง 1 2 3 อันนี้อิเล็กตรอนตัวสุดท้ายอยู่ในบวก1แต่มันสปินขึ้นแสดงว่าไม่ใช่ตัวนี้ ก็เติมต่อ 4 5 6 จะเห็นว่าตัวเนี้ยคืออิเล็กตรอนตัวสุดท้ายที่มีค่าที่อยู่ในช่อง 1 และก็มี ms เป็นลบ1ส่วน2แสดงว่าอิเล็กตรอนที่อยู่ในออร์บิทัลตัวเนี้ยก็คือ 6 ตัว ทีเนี้ยถ้าเกิดถามว่าอะแล้วมันอยู่ธาตุไหนล่ะ ธาตุไหนเราก็ไปดูว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่อยู่ใน 5p เนี่ยมันคือตัวไหน ถ้าเราลองจัดเรียงนะ ถ้าเราลองจัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ใน 5p เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเราก็ลองจัดเรียงดู เราจะพบว่าจริงๆจัดแบบย่อไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าเปิดเป็น ครูจัดแบบเต็มไปก่อน 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d10 ก็ลองจัดตามกราฟอัพบาวนะคะ แล้วก็ 5p6 ข้ามนี่ 3d10 4p6 5s2 4d10 แล้วก็ถึงจะถึง 5p6 อยากรู้ว่าธาตุอะไรก็ต้องนับอิเล็กตรอน 10 20 30 36 37 38 บวกอีก 10 เป็น 48 48 บวกอีก 6 เป็น 54 ถูกไหมคะ 48 บวกกับ 6 เป็น 54 ซึ่ง 54 ธาตุที่มีเลขอะตอมเป็น 54 ก็คือซีนอน ตัวนี้อาจจะแบบอาจจะยาวไป อาจจะเยอะไปไหนลองแบบตัวเลขอะตอมน้อยๆ เอาเป็น ให้เลขควอนตัมมาเหมือนเดิม 3 1 1 แล้วก็1ส่วน2ก็ต้องแปลมาเป็นอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายที่จัดถึง เห็น 3 ก็เป็น 3 เห็น 1 1 ควอนตัมเชิงมุมเป็น 1 ก็คือ p orbital p orbital มีทั้งหมด 3 ห้อง มีทั้งหมด 3 ห้อง อิเล็กตรอนค่ะ เติมอันนี้ก่อน ลบ 1 0 แล้วก็ 1 อิเล็กตรอนของเรานะคะ อยู่ในช่องนี้ อยู่ในช่องนี้ และเป็นตัวที่สปินขึ้น ฉะนั้นก็เติม 1 2 3 นี่ไง อิเล็กตรอนอยู่ในช่อง 1 และก็สปินขึ้น แสดงว่ามันคือ 3p3 อยากรู้ว่าเป็นธาตุอะไร ก็จัดเรียง 1s2 2s2 จัดไปให้ถึง 3p3 อะค่ะ 2p6 3s2 แล้วก็ 3p3 อ่ะ อยากรู้ว่าเป็นธาตุอะไรก็เอาเลขอะตอมมาบวกกัน 10 15 เลขอะตอม 15 นั่นก็คือตัวฟอสฟอรัส โอเคไหมคะ ฉะนั้นนี่คือวิธีลักษณะโจทย์ที่แบบเราจะแปลงจากเลขควอนตัมมาเป็นธาตุนะคะ หรือว่าให้ธาตุมาแล้วก็ให้หาเลขควอนตัมก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้ อ่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ